สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตามปกคลิปครับ และก็ตาม intro เดี๋ยวบอกก่อนนะเดี๋ยวจะมี intro เดี๋ยวรอไปดู ซึ่ง นั่นแหละครับ ภารกิจในครั้งนี้ของเรา สร้างบ้านนะครับ ซึ่งก็โอ้โหหมอกแม่ง นะคุณดูนะ เราให้หัวหน้าทำเองดีกว่า เดี๋ยวมันมืดนะก่อน เราต้องรีบไปแล้ว ไม่งั้นเนี่ย สิ่งมีชีวิตตัวดำทมิฬมันจะไล่ล่าเรานะ ยังคิดว่ามันจะมาเร็วป่าวะ
ไม่นะไม่ขนาดนั้นมั้ง
ผมอาจจะเปิดเกมเสียงเกมดังนิดนึงนะครับคนดู เพราะว่าเราต้องฟังเสียงเจ้า ตัวประหลาดนั้นนะ
ข้าวหาหินนะได้ข้าวของหิน
ได้ แต่ค่าตัดไม้
อืม
แยกกันลองช่วยกัน เพราะว่า บอกเลยว่าโหมดนี้น่าจะยากน่าดูนะครับ เฮ้ย
มาแล้ว
ตอนเช้าอยู่ไม่เป็นไรหรอกตอนเช้าอยู่ตอนเช้าอยู่
เร็วใช่ได้นะ
เราต้องระวังตัวไว้นะ ซึ่งเราก็มาเกิดในสถานที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ป่าค่อนข้างที่จะรกนะ ถ้า
นี่แบบนี้แบบ
เราเจอมันเนี่ย เราอาจจะ ตายได้นะ ซึ่งผมก็ทำการลงมาตัดไม้เร็วมาด้วยนะครับ แต่ก็ ใช้ อาจจะไม่ได้ตัดรั้วขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันแหลกนะครับ
เฮ้ยมี copper นะ
copper คุณมา เราไปอยู่ในถ้ำก่อนไหมอู้แต่ถ้าเราอยู่ในถ้ำนี่งานงอกแล้วนะ
เฮ้ยเจอถ่านตรงนี้เต็มเลย
คุณมา ฝากครับพี่แอ๊กให้ด้วยอันนึง เดี๋ยวข้าไปล่าสัตว์ให้ตะกี้นะข้าเห็นไก่นี่ครับทุกคนไก่ไบโอมใหม่ผมยังไม่เคยเจอเลยอะ นี่ไง น้องน่ารักมาก ผมเห็นหมูไบโอมใหม่ด้วยนะ เอ้ยหมูไบโอมเนี้ยหมูไบโอมที่
เอา
ไปไหนละเออนี่ไก่แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องล่าอาหารไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวตอนกลางคืน ผมอาจจะขี้ป๊อตกันหน่อยนะครับ ไม่ใช่เลยหรอก มันค่อนข้างโหดร้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นทุกคนถ้าเจอมันทุกคนจะอยู่บนบกหรือไงล่ะครับ ใช่ไหม
<laughs>
ก็คงไม่มีใครอยากอยู่หรอก
ลืมคาเฟ่คน
เดี๋ยวข้าคราฟเรือ standby รอเลยนะ
อ่า
เตรียมรอเลย
เฮ้ย เราอาจจะได้อยู่ในถ้ำก็ได้นะ
ในถ้ำในถ้ำก็อันตรายนะ ทางตันนะในถ้ำอ่ะ
ใช่ก็เลยต้องสร้างเดี๋ยวสร้างทางหนี
เดี๋ยวเราต้องใช้หินทำบ้านด้วยละกัน แต่บ้านก็คงไม่ต้องสวยหรอก
เอาตรงไหนดีวะ
เป็นภารกิจจบนะครับ แต่ละ part นะครับ ก็ผมอธิบายไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีสัตว์ประหลาดตัวอื่นอีก เดี๋ยวทุกคนรอชม แต่ละ part ก็ภารกิจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบ มันก็จะมีบางคลิปมันจะวนมาภารกิจเดิมได้นะครับ ไม่ใช่แบบ เพราะมัน โอ้โห เอ้ย โทษ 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 เพราะจะแบบไม่ซ้ำเลยมันก็ไม่น่าใช่นะ ก็ต้องมีกันบ้างแหละ ตอนนี้พระอาทิตย์ โอ้ย เหมือนกำลังใกล้ตกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ก็เราต้องรีบแล้ว ข้าครับเรือรอไว้ก่อน ถึงเราอาจจะอยู่ในถ้ำก็จริงแต่ข้าต้องเผื่อ ไว้ ข้าวางไว้หน้าไอ้นี่เลย โอเค
มาเช็ด
อ่ะ
ตรงนี้จะเป็น เอาไว้แอบทางแล้วก็เป็นทางหนีที่ต้องขุด
เฮ้ย
ตรงนี้แอบ ตรงนี้แอบนะ
ฟ้าผ่า ก่อน
สองรอบ
ข้างหลังบ้านเราเลย ในป่า ฟ้าผ่าในป่า
มีไม้ปะไม้
มี
อ่า ขุดดีกว่า
ทุกคนครับ มันเริ่มแล้วครับ เอาเรือมาแล้ว เอาเรือมาแล้ว เอาเรือมาแล้วไม่ต้อง
โอเคมา
โอ้ชิดชิดชิดตกน้ำ
วางไว้ทำไมไม่รู้ตรงเนี้ย
โอเคครับ ในวันแรกๆเราต้องอยู่แบบนี้กันไปก่อนนะ มันอันตราย
เรียบร้อยลงเลยลงเลยลง
โอเค
อันนี้ไม่รู้ทำไม
ค่อนข้างที่อันตรายนะครับ เจ้าปีศาจร้าย เรามี copper อุ้ย copper ก็เยอะอยู่
ปีศาจร้ายสามารถ
ขุดเลี้ยวเอา ขุดเลี้ยว ขุดเลี้ยว
เอ็งมีอาหารใช่ปะ
ไม่มีเอ้ยมีดิมีไก่มีไก่
มีเยอะปะ
ล่ามานิดเดียว
ที่ไม่เผาอะ
ล่ามานิดเดียวเอง
โอเค
มีแค่2ชิ้นน่ะที่ไม่เผา ตอนนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวลงมาลงมาลงมา ลงเด็กจะฟังแล้ว
มันออกล่า เสียงกรี๊ดเงียบแล้ว
หวาดเสียวอะเสียว
มันไปแล้วมันไปแล้วไอ้เหี้ยคนดู
เราขึ้นเอาขึ้นแล้วก็ เสียงก็ใช้ได้นะ
อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของมันเพิ่มเติมนะครับสำหรับของใน Bedrock นะว่ามันไม่เหมือนในคอมเนาะ เท่าที่เราเคยเล่นเนี่ย เท่าที่ผมรู้นะถ้ามันไม่เห็นสิ่งให้ล่ามันจะไปเร็วแต่ถ้ามันเจอสิ่งที่ล่าแล้วมันจะอยู่นาน เอ้ยเช้าแล้วนี่ เดย์หนึ่งแล้ว เราจะไปเลยไหมไปหาที่สร้างบ้านดีกว่า
นะ เผาเสร็จแล้วก็แต่เราก็เตรียมตัวกันออกเลย
ไอเวนเอ้ยสร้างเรือ
ไหน
ใต้น้ำ
อ๋อ
ก่อนอยู่ไหน
อยู่นี่ดิ
เออมันแทบไม่เห็นชื่อกันเลยอ่ะ นี่ฝั่งนู้น
ก็จะขุด copper
ใต้น้ำ
จะไปตนาปะล่ะ
ได้นะ
ไปเอาไปเลย
เอ้ยตรงนี้ก็สร้างบ้านได้นะสร้างบ้านริมเลริมเลริมเล ตรงนี้มันโล่งอยู่นะ
เรือลากเลยเหรอ
สร้างเลยไหมล่ะ
เร็วนะ
เฮ้ย เอาขุดทำไม
อ่ะทำทางใต้ดินไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงว่าทำทางไปบ้านใต้ดินฝั่งนู้นนู่นนู่นมันใกล้ๆกัน
อ๋อ
อุดได้ด้วยดิครับพี่
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมจะ
ต้องขุด copper ก่อนดีกว่า
สร้างบ้านนะทุกคน บ้านก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับเพราะว่า มันต้องรีบไป
เราเน้นเอาชีวิตรอด
เราเน้นเอาชีวิตรอดนะครับ ครับ
อีกตามกันเลยอืม
ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเอาบ้านแบบไม่เหลี่ยมมากถึงผมจะบอกสร้างเหลี่ยมได้แต่ก็แบบนิดนึงนะครับอย่างน้อยคนดูก็จะแบบเออมันก็ตั้งใจสร้างอยู่เฮ้ย
ก็ไกลแหละ นิดหน่อย
ไปไกลได้
ผมเดินมาเป็นสายหินนะแค่หา copper
ไปไกลได้แต่อย่ากลับช้านะเดี๋ยวตายนะ
ใช่เฮ้ยเด็กคนน่ะ ไม่ใช่ ไม่เจอแกะ
ตอนนี้โอ้โหทุกคนบ้านมันอาจตอนแรกไก่สร้างสวยนะแต่บ้านมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับตอนนี้ในหัวไม่มีแต่ความกลัวครับไม่มีไอเดียสร้างบ้านเท่าไหร่เลย
ตรงนี้เข้าตรงนี้กลับแล้ว
ข้าว่ามันน่าจะใกล้เย็นแล้วมั้งเนี่ย
มันเริ่มรู้สึก
ท้องฟ้ามันครึ้มอ่ะมันดูยากอ่ะ
เข้ามา หลังด้านหลัง ออกไป
เดี๋ยวประตูปึ๊บอย่างนี้นะ เชี่ยจะมืดแล้วก่อน
เออเอานี่เฮ้ยเอามี กูตีกูใจอ่ะ โย
ไปเร็วไปเร็ว
มาไม่จนเอาก่อน
เกมกระตุก
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้า
กลับบ้านเดิมแล้วอ่ะบ้านหินน่ะบ้านนั้นมันยังสร้างไม่เสร็จ
คุยตรงนี้แล้วคุยด้วย
แม่งเอฟเฟกต์ฝนทำกูกระตุกเกือบวิ่งไม่ทันตะกี้เนี่ย
เหมือนกันเลย
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา
เขา
อุดทางอุดทาง
ปิดหมดแล้ว
เอฟเฟกต์ฝนแย่มากเลยค่ะครับ ใครมีแนะนำอะไรไหมครับ โอเค เอ้ยกดผิด
วางลงก่อนวางก่อนวางก่อน
ไม่มาไม่
มีโลตั้งไว้เลย ถ้ามีเสียงอะไร
ไอ้อยู่นาน โอ้ ทำไมเสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ
เฮ้ยเราใส่ลงดีกว่า แล้วก็วางบล็อกปิดไว้
ทำไมเสียงมันใกล้อ่ะ
โอเค
เฮ้อ ทำไมเสียงมันใกล้จังอ่ะ
รีบวาง รีบวางบล็อกเลยเสียงใกล้อะ
โอ้ชิตน่ากลัวชิบหายเลย
เอ๊ะแล้วถ้าดูคิดดูนะถ้าตายปุ๊บไปเกิดข้างนอกอะ
โอ้โหกูไม่เอาอ่ะกูไม่เอา เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มือ
เสียง
ไอ้กอนมือโคตรเร็วเลยเหี้ย
อืมหันไอ้กล้องหัน เฮ้ย
กูบอกอยู่ว่าทำไมหมอกส้มมึงจำไม่ได้เหรอไอ้รอบนั้นที่เดอะฟ็อกมา
ไปแล้วครับพี่
ใช่ไหม รอบนั้นที่เดอะฟ็อกมาก็หมอกส้ม
อ๋อ แต่ข้าคิดว่ามันเป็นพระอาทิตย์ขึ้นไงเป็นการหันจออะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้ติดสถานะด้วยไปไปไป น่าจะเช้าแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยหมอกหายส้มแล้วเนี่ย
เอาเราทางนี้เอาทางนี้ไป
มันจะไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เปิด เปิดไปแบบนี้แหละ ไม่น่าอยู่หรือมั้ง
เออแต่รอบนี้แปลกมันโผล่มาตอนใกล้เช้าปกติมันไม่โผล่นะ
ไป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 ทำบ้านต่อทำบ้านต่อให้เสร็จ
นี่ทำนี่ก็ครับ ทำทางดีๆหน่อยไหม
ตัว
โอ้โหถ้าแม่งมารัวขนาดนี้นะ
เราก็รอดปลอดภัย
เฮ้ย
ไม่แต่อันนี้แรง
กลัวแล้วนะ กูเริ่มกลัวแล้วนะ หมอกโคตรหนา อะไรก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมที่ขุด copper มันขุดไม้ทีเดียวไม่ได้นะมันคนละ mod กันนะครับมันไม่เชื่อมกัน
ก็ดีดีหาของได้สบายเลย
เออ
มันเป็นป่า
ครับประตู กูยังมีอัน
หาแกะเจอไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
บ้านตรงอยู่วะ ลงไปตามวันนี้ ด้านเบลม
พระอาทิตย์นั่นไงพระอาทิตย์กำลังตก พระอาทิตย์กำลังตก
ได้เตียงไหม อุ้ยบ้านได้อยู่แล้วก็มีนี่ด้วย มีพวกพรม นี่แล้วก็นี่
โอ้ยได้อยู่
ตกแต่งได้เฉย
มาตกแต่งเอามาตกแต่ง
บ้านมีแค่นั้น
ก็ยังดีก็ยังดี
ขอไม้ได้ปะ
ไม้หมดเดี๋ยวตัดต้องรีบตัดจะมืดแล้วนี่ชิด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  โอเคครับคนดู
ไม่สีส้มไม่ออก
สีส้มอันเนี้ยถูกแล้วอันนี้คือฟ้ากำลังตก แต่ไอ้สีส้มก่อนไอ้สีส้มก่อนหน้านี้
ไม่ใช่
อาหารจะหมดวะ
จับแตกนี่หว่า
โห เสียงซาว ปิดประตูยังอ่ะ
อยู่ตัวแล้ว เข้าตัวไปแล้ว โล่ไฟเข้าไป
ไปแล้วไปแล้ว เชีย
ไหวปะ
รอบนี้แม่งมาเร็วเท่ากับตะกี้นี้ถ้าเราเข้าบ้านช้ามีนิดเดียวเพราะว่าตะกี้นี้ข้านั่งขุดไม้อยู่เห็นว่าข้าไม่ยอมเข้าบ้าน
เราได้โล่ไฟมาแล้วสวยงาม หนึ่งข้ากลับจากการมา
อ๋อยังกลับมาอีกทีดึกๆเลย
ไม่ต้องกินเรา ไม่มีทรายตรง
ลองวิ่งหาดู ครับคนดูกลับมาแล้วนะครับโหนั่นพ่อค้าด้วยพ่อค้ากูจะโดนเดอะฟ็อกแทงวะนี่
เอาว่าค่ะอันนี้ข้าเจอสองรอบแล้ว ข้าไปรอบหนึ่ง
นั่งนะโอ้ไม้หมดก่อนมีไม้ปะ
มีอยู่สี่อัน
เอามากันเอามากัน น่าจะคราฟได้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะรีบเร่งสร้างหลังคาเสร็จนะครับคุณดูนะ พออยู่
ตอนนี้ข้าสามารถคราฟหมวกที่มีไฟได้กับโล่เหล็ก ลองโล่เหล็กดีกว่า
โลไอรอนนะ
อืม มีวัวอะ มาดูวัวไหม
เอา ไม่เอาไม่ดูไม่ดู ไม่ดูไม่ดูอะไรตั้งแต่
เกือบ
ครับ เราตกแต่งเท่าที่เราตกแต่งได้ประมาณนี้พอนะคนดูผมพยายามสร้างสวยที่สุดแล้วได้เท่านี้แหละ
มันเกือบตายไปเลย
โอเค เอาหนังสือไปตรงไหนดีครับ เอาไว้นี่เอาไม่ตรงนี้เอาเป็นกล่องได้ไหมไม่วางไปเลยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว ก่อนเข้ามาปิดประตูด้วยนะ โอเคปุ๊บอย่างนี้ ผมพยายามตกเอาละครับ เฮ้ย
แล้ว
โอ้ย
ไหน
มันอยู่บนหลังคา
วิ่งทำไมดีวะ อยากไปปล่อยเราไปไฟ
เอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวถ้ามันฟ้าผ่าบนหลังคาเราโอ้ย ก่อน save ยังอ่ะ
ไม่ได้เตะแบบ
ไอเวนเนี่ย
เกิดที่เราเนี่ย
เราไม่โกงเราไม่กลัวหรอกอย่าไปโขกอย่าไปเครียดอยู่ไหนในกอนเราไปด้วยกันดิกูเหลือเลือด3
เนาะไป
โอ้ยเหลือเลือด2
เฮ้ยเรา
เหลือเลือด1
เอา
เฮ้ย เฮ้ยข้างบน
โล่มีโล่มีโล่ มีการโล่กันได้
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
เย้ เรารอดแล้วกันเรารอดแล้ว
เย่
จบอะไรอ่ะ
นายเขียนเฉย
โอ้ยครับคนดู จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับซีรีส์นี้เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าโอเคเฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันทำไมป่ะนะ
เกิดอะไรขึ้นมาก่อน
ฮะ
ทำไมมันมืดอ่ะ
อยู่ดีมันก็มืด
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังเลยเนี่ย
มันมาได้ไง
มันผ่านด้านหลังกันเลยอะ
เฮ้ย
ใครเล่นเต็มบ้านเลย
เรารีบหนี
ไม่ใช่ว่าใครมองเขามองอยู่แล้วมันก็ฟ้าผ่าด้านหลัง
เราหนีเถอะไปเร็วไปเร็ว
หลัง
ไม่อยู่แล้ว
เราต้องนี่ นี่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  เอานี้ไป
ไปแล้วเฮ้ย
นี่ก็เย็นแล้วแฮะ เราต้องหาบ้านหรือที่พักอยู่ซะแล้วสิ เอ๊ะ นี่มันอะไรอ่ะ บ้านใครวะเนี่ย ไหนเข้าไปดูไหนดิ น่าเป็นที่พักในคืนนี้ได้นะเนี่ย เฮ้ย ลองดูก่อนละกันนะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ๊ะ เฮ้ย ฟ้าผ่านี่ว่า คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า ที่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยอะแถมมีเลือดเต็มไปหมดเลย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย มา